สวัสดีเจ้า
ครับ
เจ้าน้องเป็นนักศึกษามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงไฮ้นะเจ้า จะมาสอบถามเกี่ยวกับชุมชนวัฒนธรรม ความเชื่อและก็สังคมอะหยังหมู่เนี่ยเจ้า ป้อกำนันเจิญแนะนำตัวจิมเจ้า
ผมนายสุฐาน อ้ายขอดแก้ว กำนันตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับ
เจ้า
ที่ดูแลถึง สิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ ในตำบลป่าอ้อดอนชัย
เจ้า เจ้า โอเค ตำบลป่าอ้อดอนใจนี่คือมีความเป็นมาจะได้มีอาชีพมีการความเป็นอยู่จะได้เจ้า
ความเป็นอยู่ในภาพรวมตำบลก็คืออยู่ด้วยเครือญาติเนาะ
เจ้า
ค่ะ
เรามีความผูกพันกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
อืม เจ้า
ค่ะ
ก็อาชีพหลักก็คือเกษตรกรรม
ค่ะ
เกษตรกรนะครับ คือทำนาเป็นหลัก
ค่ะ
บางครั้งก็อาชีพเสริมก็ยังภาพรวมก็คือรับจ้างก่อสร้างอย่างต่างๆนี่เป็นอาชีพที่เสริมหลังจากทำการทำนาในฤดูนะครับ
อืม อืม
อืม
บางพื้นที่มันก็จะมีการทำนาอยู่สองฤดูเหมือนกัน
โอเค
นาพร้อมนาปีและนาปัง
ค่ะ
ค่ะ
แต่บางพื้นที่ก็น้ำบ่พอก็ทำปีเดียว
อืม
อืม
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรกับก่อสร้าง
อืมแต่บางส่วนอย่างยกตัวอย่างในบ้านของผมนั้นนี่จะเป็นบางส่วนก็เป็นข้าราชการ
ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นบาง
บางบางหมู่บ้านก็เป็นเออบางหลังคานะครับ
บางหลังคาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นข้าราชการ
อืม ค่ะ
แทบทุกหมู่บ้านเนาะอืม
อืม
โอเคค่ะ แล้วความเชื่อนี่คือคนแต่ละหลังคาในหมู่บ้านนี่คือนับถือศาสนาหยังเจ้า
พุทธ
อ๋อ พุทธ
เออ
อืม
ส่วนใหญ่เลยมันก็เจ้าอ๋อ
ส่วนใหญ่ จะมีคริสต์อยู่บางส่วนก็คือหมู่สิบสี่ที่เพิ่นถือคริสต์
เจ้า อ่า
เป็นชนเผ่า
เจ้า
อ่าแล้วก็ความเชื่อก็นับสานับถือศาสนาพุทธแล้วก็ความเชื่อก็คือยังเชื่อบรรพบุรุษก็คือผีอ่ะ
อ๋อ นับถือผี
นับถือ
ประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่า
เจ้า
อืม
เวลาหลังเก็บเกี่ยวก็ต้องเลี้ยงผีเจ้าที่เจ้าทางอย่างเงี้ยก็คือความเชื่อื
อ
ยังมีอยู่
ม ค่ะ
เหมือนเดิมอืม
อ่า
ทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
อืมจะมีประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่าเลี้ยงผีเจ้าบ้านอย่างนี้นะ
เจ้า
อืม
แล้วมีแบบประเพณีติไปวัดของก็เจ้า
อืม
แบบวัฒนธรรมตีเนี่ยกูปีอะนะเจ้าไปวัดกูปี
เนี่ยก็มีก็หนึ่งเนาะเข้าเข้าพรรษาเนาะ
อืม เข้าพรรษาออกพรรษา
เข้าพรรษาเสร็จ มาก็จะมี ตานข้าวใหม่
อ๋อ
อืม
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วคน
ค่ะ
ทางเหนือเราก็คือต้องนึกถึงคนที่เปิ้นบรรพบุรุษที่เปิ้นได้ บุกเบิกที่นา
อ๋อ
อ๋อ
เราก็ต้อง ตานเข้าไปหาเปิ้น
อืม
คนที่เปิ้นล่วงลับไปเป็นประเพณีของ
เจ้า
บ่าเก่าเจ้าเหนืออืม
อืมเราก็ยังรักษาวัฒนธรรมนี้อยู่
รักษาไว้อยู่ตลอดนี่ก็อืม
ยังมีความเชื่อนี้อยู่โอเคเจ้าแล้วชุมชนนี่มีปัญหาอะหยังของเจ้าเกี่ยวกับชุมหมู่แต่ละหลังคาหลังคาเรือนหมู่บ้าน
มันจะมีอยู่ก็คือ ประชากรแฝงก็คือมีแรงงานต่างชาติพม่า
อื ม
ที่บางครั้งมันก็
ข้ามมา
สร้างความเดือดร้อนให้เปิ้นอยู่แต่เราก็ต้องไปยังปลดหลวงแต่ละหมู่ก็ต้อง
อ๋อ ค่ะ
คอยปราบปรามแต่ละหมู่ไว้
อื ม
อ๋อ
มันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือความเจริญในหมู่บ้านเนี่ยแต่ละชุมชนความเจริญเข้ามาถึงเว้ไง
ค่ะ
มันก็
อืม
อืม
แต่บางครั้งมันก็ยังปรับตัวบ่ทันเตื้อ
ค่ะ
บางคนก็ยังใจเหมือนวิธีเก่าๆความเจริญแต่สมัยนี้มันความเจริญมาก่อนแล้ว แต่มันจะมีปัญหาในชุมชนแต่ละชุมชนก็คือ เด็กแว้น อืม
อ๋อ
ที่
อืม
เด็กแว้นที่สร้างความเดือดร้อนให้เพิ่นนี่นะ วัยรุ่นที่ยกพวกตีกงตีกันนี่แทบจะมีละอืม
อืมเจ้า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะแต่งรถแล้วก็
มัน แต่งรถอืมสร้างความเดือดร้อนให้เพิ่น
สร้างความเดือดร้อนให้อ่าค่ะ
ทางดึกๆนี่มาก็แข่งรถนี่
อืมเจ้า
ที่
แล้วมีโครงการอะหยังที่แบบจัดการปัญหานี้ก่อเจ้า
ก็คือโครงการที่ตะกี้ก็คือทางปกครองป่าอ้อร่วมกับ
สภ
สภ.เมืองนะครับแล้วก็ของปกครองอำเภอนะครับที่ร่วมกันที่จะว่า
อ๋อ ค่ะ
ปราบปราม ก็คือ เขาเข้าสถานศึกษาที่มันมีเป้าหมายอ่ะ ของเขายังป่าอ้อดอนชัยเขามี วิไลอยู่สองแห่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สามแห่ง
อืม
แล้วก็ โรงเรียนมัธยมแห่งตีหนึ่งก็คือโรงเรียนดอนชัย
เจ้า
ค่ะ
ทุกครั้งเขาจะเข้าสถานศึกษาอย่างเทคนิคนี่เขาก็เข้าอยู่สองรอบละ
อืม
ดอนชัยก็เข้าละเคเทคก็เข้าที่เขาตรวจยึด
ค่ะ
รวมทั้งหมดก็ เป็นร้อยกว่ากันนะนะ
อืม
ก็ ถ้าเขาตรวจยึดได้เขาก็ส่งดำเนินคดีถึงที่สุดที่สภ.เมือง
อ่า
คือป่อคือแม่เอาต่อ ไม่เก่าๆอ่ะติดจากรถอ่ะไปใส่แล้วเสียกระปั๊บ
อืมโอเคเจ้า โอเคเจ้านอกกะขอขอบคุณป่อกำนันนะเจ้าตีมาให้ข้อมูลในวันนี้เจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า